ทำไมไฟจราจรญี่ปุ่นถึงเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีเขียว ย้อนไปในปีคศ 794 ถึง 1185 ญี่ปุ่นมีคำที่ใช้เรียกสีอยู่แค่สี่สี นั่นคือสีฟ้า สีแดง สีดำ และสีขาว เนื่องจากมันมีอยู่น้อยมากๆ ทำให้ผู้คนต่างเหมารวมเอาสีม่วง สีเขียวว่าเป็นสีฟ้า อาโอะหรือสีฟ้า จึงถูกคนญี่ปุ่นนำมาเรียกไฟจราจรว่าอาโอชิงโกะ และยังมีอย่างอื่นอีกที่สีฟ้านำมาถูกใช้เรียกแทนสีเขียว เช่นแอปเปิลสีเขียวนี่เอง ก็คืออาโอริงโกะ ซึ่งแปลไทยตรงตัวก็คือแอปเปิลสีฟ้า เรื่องนี้เป็นปัญหาอย่างมากที่สีเขียวและสีฟ้ามีปัญหากับหลักภาษาศาสตร์ รัฐบาลญี่ปุ่นจึงตัดสินใจเปลี่ยนจากไฟจราจรสีเขียว เป็นไฟจราจรสีฟ้าเฉดเขียวแทน แต่การที่เปลี่ยนสีเขียวเป็นสีฟ้ามีข้อดีมากกว่าที่คิด เพราะว่าช่วยผู้ที่มีภาวะตาบอดสีให้แยกระหว่างสีแดงและสีเขียวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมไฟจราจรญี่ปุ่นถึงเป็นสีฟ้า